ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็รวยไปนำกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันหลังมื้อเลขออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะ เสียใจกับ FC แฟนช่องเนาะค่ะผู้ที่บ่ได้ตัดเนาะค่ะเลขของแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะที่ขึ้นจากน้ำมาบอกเลขค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะกะ เสียใจนำเด้อพี่น้องผู้บ่ถูกเนาะ ผู้บ่ได้ตัดเลน5115กะขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้โชคผู้หมานก็ดีใจนำค่ะพี่น้องค่ะผู้บ่โชคบ่หมานก็เอากันมาต่อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะตามต่อกันใหม่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ FC แฟนช่องประจำนะคะสวัสดีจ้าหนุ่มอุดรนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่านบ่เป็นเนาะค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณถาวรเนาะค่ะแล้วก็สวัสดี สวัสดีค่ะน้องพรสวัสดีจ้าโอ้ยแสดงว่าแอดพรยังบ่เฒ่าเลยนะมีคนว่าน้องพรอยู่นั่นนี่ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณ FC แฟนช่องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องเนาะค่ะ อ้าวขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะฝากน้องอุดรกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮาก็สิไลฟ์สดเนาะค่ะเป็น ก่อนเดินทางไปสปป.ลาวนะคะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเฮาก็สิเดินทางไปตามฮอยเนาะค่ะของปู่ ขาวฝั่งลาวคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ให้915เนาะค่ะพี่น้องคะกับเข้า5115เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเลขสปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็แม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะที่ไปขอ ผ่านล่างเนาะค่ะปู่เพิ่นขึ้นมาบอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็สิโซ่ทาง ไลฟ์สดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้อัดคลิปไปพร้อมไลฟ์สดไปพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเด้อ NA เนาะค่ะ DNA เนาะค่ะของแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามีงบประมาณในการเดินทางเนาะค่ะไป ผาขาวก็สิอาจสิไปเดินทางไปถ้ำผาขาวเนาะค่ะไปขอโชคขอหมานดอกไม้สวรรค์ฝากต้อนอีกอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะว่าสิมีค่าน้ำมันไปบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพราะว่าเฮาไปมันต้องใส่ค่าใช้จ่ายหลายค่ะพี่น้องค่ะถ้าเดินทางไป ถ้ำผาขาวต้อง มีผลหมากรากไม้ต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมันต้องมีค่า น้ำค่าไฟไปถวายพระอาจารย์เพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการใช้การที่สิเดินทางไปถ้ำผาขาวก็สิใช้งบประมาณหลายพอสมควรค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดวิเคราะห์เบิ่งก่อนเนาะค่ะว่ามันสิเป็นตาไปได้บ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้เราก็สิตามต่อเนาะค่ะสำหรับFC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ร่วมเป็นเจ็ดขององค์ปู่ก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะ คุณพันทิพย์นะคะ คุณแม่พันทิพย์ค่ะ ภาพบ่ชัดค่ะแอดโอภาพบ่ชัด สุภาพเลยขอกระดาษทิชชู่จักหน่อยนะสุภาพเลยเซ็ตหน้ากล่องนะ ภาพไม่ชัด ฝากบอก FC แฟนช่องเนาะค่ะเนื่องจากแอดสิเดินทางไปฟังสปป.ลาวเนาะค่ะตามเลขปู่ขาวค่ะพี่น้องคะแล้วก็ตามฮอย ผีกองกอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามรอยผีกองกอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ1 กุมภา อันนี้มันวันที่2 กุมภาแล้วจ้ะ ชัดแล้วค่ะแอดเนาะค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ค่ะแอดสิเดินทางไปสปป.ลาวมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าโทรบ่ติดเนาะค่ะก็ให้ทักแชททักไลน์ไปได้เด้อค่ะเบอร์โทรของแอด Pon Parluay ทุกเบอร์เป็น ID ไลน์เบิร์ดเปเลอร์ค่ะพี่น้องค่ะทักแชททักไลน์คุยกันได้ทางไลน์เด้อค่ะพี่น้องเด้อสิไปตาม เลขของปู่ขาวเนาะค่ะสปป.ลาวแล้วก็สิไปตามฮอยผีกองก้อยแล้วก็สิไปตามฮอยครูบาอาจารย์ที่เพิ่นไป ปฏิบัติอยู่ภูเขาควายเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่คูณหลวงปู่หยังต่างๆนานาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าเกจิอาจารย์ดังเพิ่นไปพักไปเซาจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิพา FC แฟนช่องธุดงค์ไปกับเกจิอาจารย์ดังฝั่งลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าสิถ่ายทอดบรรยากาศฝั่งลาวปั่นสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเนาะค่ะเริ่มจากมื้ออื่นเนาะค่ะวันที่3เนาะค่ะถ้าโทรหาแอดพรบ่ติดก็ให้ทักแชททักไลน์ไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะไลน์บางเทื่ออาจจะตอบได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะตอบได้ถึงที่โทรหากันบ่ได้ก็ทักแชททักไลน์ไปได้เนาะค่ะ อยากฟัง อยู่เรื่องของผีกองก้อยโอ้ค่ะมันสิมีแบบกินคนกับแบบบ่กินคนค่ะพี่น้องค่ะแบบตีนเดียวกับแบบสองตีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแบบผีกองก้อยแบบนึงก็สิมีตีนเดียวเต้นไวๆค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เลยสิ ไปนอนค้างคืนพุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิเก็บภาพผีกองก้อยมาฝากมาต้อนเพราะฉะนั้นก็ให้ FC แฟนช่องนี่ติดตามทางคลิปทางวิดีโอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อว่า บ่อนใดมันมีผีกองก้อยแน่แล้วก็สิให้ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ดังฟังเล่าเว้าสู่ฟังเลยเพิ่นพาธุดงค์เนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้แอด Pon Parluay เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่สปป.ลาวค่ะพี่น้องค่ะ แม่จ๋าสาธุค่ะ
สาธุลูก
ค่ะมาตามคือเก่าเด้อแม่เด้อเพราะว่าก็ถือว่าเลขก็ยังเข้าอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าปู่เพิ่นก็บ่ได้ปิดได้บังอีหยังเด้ก็ตีออกมาให้อยู่915 975 375
จ้า
เพราะว่า1กับ7นี่เฮาเว้าแต่ใดมาใดแล้ว ว่าเป็นตัวเดียวกัน
จ้า
แต่ว่าค่าซื้อเลขเพิ่นบ่ให้เด้ เจ้าสิซื้อ7ก็เรื่องของเจ้า เจ้าสิซื้อ1ก็เรื่องของเจ้าเด้มันโตกันโตแทนซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ๊ะเจ้าอยู่สู่ปากเป็นไรสิว่าอีกเด้เนาะพี่น้องเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะค่ะแต่ว่าตอนซื้อถ้ามันออก สมมุติว่ามันออก9เฮาไปซื้อ6เฮาก็บ่ได้พี่น้องค่ะ คือว่าโตกันโตตายโตแทนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเฮาก็เว้าไปเนาะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพที่เพิ่นสิจองมานี่เนาะค่ะเนาะคุณนางนิรันทิพย์ร่วมสุขเนาะค่ะ โอ้ขอบคุณคุณแม่นิรันทิพย์เนาะค่ะร่วมสุขเนาะค่ะก็ถือว่าโอ้แต่ชื่อนี่นามสกุลนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณไปทางคุณแม่สามก้อนเสานำเด้อค่ะ ที่ได้ร่วมอนุโมทนากับองค์ปู่คอยอุปถากอุปถัมภ์เมซี่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินเนาะค่ะน้ำชากาแฟก็ว่าไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะขออนุโมทนาบุญเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ ขอให้ร่วมบุญกับคุณแม่มาบาทหนึ่งสลึงใดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่สนิทเนาะค่ะ แล้วก็คุณแม่เอ็มออนเนาะค่ะ แล้วก็คุณแม่โสพิตาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ขอให้ได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์เด้อบ่ว่าสิเป็นทางคุณแม่สายทอง ชัยกมลเนาะค่ะ คุณแม่สมทรงแก้วปือเนาะค่ะ แล้วก็คุณแม่นงนุชอิหยังก็ต่างๆนานาเนาะค่ะ เอ่ยนามก็ดีบ่เอ่ยนามก็ดีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะรวมแล้วแอดก็ขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้าเบิดเปิดเลอค่ะ พี่น้องค่ะ ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าเมซี่ไสยะเฮาเนาะ เนื่องจากเมซี่เพิ่นไปบิณฑบาตกินคือพระบ่ได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อหรือว่าไปบิณฑบาตสันคือพระบ่ได้พี่น้องค่ะก็นอกจากได้ น้ำใจจาก FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่ได้คอยอุปถากอุปถัมภ์ ส่งข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะมาตุนไว้ให้เพิ่นเพื่อเพิ่นได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งแอดเองกะมื้ออื่นนี้แอดก็สิบ่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิเดินทางไปสปป.ลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามฮอยผีกองก้อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเพราะว่าสิเอาตีนเพิ่นมาฝนเป็นยาวิเศษค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้เว้าหยอกซื่อๆพี่น้องค่ะเว้าหยอกเพิ่นว่าแต่ที่แน่ๆนี่เขาเจ้าว่าเคล็ด ตีนผีกองก้อยนี่เป็นยาวิเศษเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดถ้าต้องให้เพิ่นตายธรรมชาติพี่น้องค่ะค่อยสิเอามาเฮ็ดได้มันบ่แม่นว่าไปฆ่าไปแกล้งเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าได้ผีกองก้อยตายแบบธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาเอาตีนเพิ่นมาฝนเป็นยาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันต้องตายธรรมชาติเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่อยสิเอามาเฮ็ดยาวิเศษได้เนาะค่ะแอดก็เลยสิไปตามฮอยเบิ่งว่าเป็นจังได๋ผีกองก้อยเป็นหน้าจังไดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
แม่ก็อยากเห็นคือกันลูกเอ้ยแม่ก็เกิดมาจนเฒ่าปานนี้บ่เห็นผีกองกอยจักเทื่อได้ยินแต่อันผู้เฒ่าเพิ่นว่ามึงไห้กลางคืนเพิ่นว่า
ได้ถ่ายรูปมาฝาก
ยามไห้กลางคืน
พี่
ระวังผีกองกอยสิมาจกดากมึงเพิ่นว่า
อ้าวห้วยสิแท้ <laughs> โอ้สิบ่ได้ใส่แผ่นเพิดไว้บ่เนาะพี่น้อง
ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าแนวนั้น <laughs> อันนี้ได้ยินว่าผีกองกอยกองกอยแม่ก็เลยอยากเห็นลูก
ค่ะโอ้เดี๋ยวลูกสิถ่ายรูปมาปั่นเบิ่งนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้า
DNA ของเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะกับล่างปูมื้อนั้นที่ได้ปูพญานาคขึ้นจากน้ำมาบอก สิบอกเก็ต51โลดก็บ่บอกแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เห็นบ่โตสุดท้ายเพิ่นก็ยังให้อยู่พี่น้องค่ะ975เนาะค่ะแล้วก็ผ่านล่างปู375แล้วก็915ผัดออก51เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดตัดเลนก็สิพอได้โชคได้หมานค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดบ่ตัดเลนเฮาก็สู้กันต่อไปเท่านั้นตัวเนาะพี่น้องเขาบ่เซาขายง่ายดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเนื่องจาก
<laughs>
ขอบคุณคุณแม่ผู้อุปถากอุปถัมภ์หรือว่า FC แฟนช่องเบิดเปลือเนาะแม่เนาะอันเดียวเอาไว้นี่อันสำหรับผู้มีพระคุณเนี่ยเดี๋ยวลูกจะเอาเฮ็ดของเพิ่นเฮีย
จ้า จ้า
ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะผู้ได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่ะผู้ร่วมบุญมากับแม่ซี่เฮาต่างๆนานาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็สู้กันต่อไปซึ่งงวดนี้ก็สิเบิ่งว่างบประมาณ สิมีพ่อเดินทางไปถ้ำผาขาวบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าไปถ้ำผาขาวนี่ใส่งบประมาณหลาย ถ้าบ่มีงบประมาณก็ใช้แม่ซี่เฮานั่งซื้ออยู่ร้านถ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเอาแขนๆอยู่น้ำองค์คุณนี่แหละค่ะบ่มีเงินเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้าคันบ่มีค่าน้ำมันก็บ่ได้ไปแล้วเนาะลูก
เพราะว่ามันไปไกลมันต้องไปซอยค่าน้ำมูกน้ำมันค่าผลหมากละไม้นำค่ะพี่น้องค่ะเฮาค่อยสิไปขอได้เนาะไปมือเปล่าเฮาก็สิได้มือเปล่ากลับมาพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาไปมีแนวฝากแนวตอนเฮาก็สิได้แนวฝากแนวตอนกลับมาคือกันเนาะแม่เนาะมันก็มีสองกรณีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้า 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 จ้าแม่นลูก แม่น
ไปมือเปล่าก็ได้มือเปล่ากลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาไปมีแนวไปเซ็นไปไหว้เพิ่นมีแนวไปขอเพิ่นเฮาก็สิได้มีแนวติดไม้ติดมือกลับมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะฉะนั้นก็รอรวบรวมค่าน้ำมันกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางก็มีผิดมีถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่งวดนี้เข้าอาจสิบ่ได้เบิดเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าแม่
จ้า
51ฮอแต่ออกมันสิออก15ให้ก็บ่ออกนี่เนาะอันผู้หมุนนี่ก็มันหมุนคักหมุนแน่อยู่เด้
จ้า
<laughs> เนาะแม่เนาะ
เอาจนหัวคิดหัวขวมพุ่นแหล้วจักปล่อยลูกอันตกลงลูก
00นี่มันมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ00นี่มันสิ0อื่นก็บ่0เลยเนาะ
จ้า
เนาะคัน15มาก็สิบ่เสียใจหลายปัญหานึงเด้เนาะพี่น้องเนาะงวดว่าหันก็ออก51งวดนี้ยังมาออก51อยู่เมสซี่เพิ่นก็ให้อัน915ไปมันยังบ่ออกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าบ่ออกงวดนี้ออกงวดหน้าพี่น้องค่ะบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาอย่าฟ้าวท้อถอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสู้กันต่อไปเนาะค่ะก็ขออนุโมทนาผู้ขอหอยขอแขนเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าสาธุบุญนำเด้อพ่อญาติแม่โยมทั้งหลาย
ค่ะ
สาธุ
ค่ะบ่ว่าสิอยู่ฮ่องกงก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะที่ค่อยค้ำค่อยสู้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า แม่ชีก็อยู่ได้ทุกมื้อก็ย้อน FC นั่นล่ะ
ค่ะ
คันบ่มี FC ก็คือสิได้ไปเลาะหาขอข้าวทางใดแหล้วแม่ชีก็ดีคันบ่มี FC มาซอยคอยซอยเหลืออยู่นี่
เนาะก็พอดีเพิ่นได้ส่งข้าวสารอาหารแห้งมา
ข้าวสารบ่จักอาหารแห้งแม่นเบิดลูก
ผู้ละโลครึ่งโลแต่ว่าคราวนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่นบ่ใครถือเลขมาได้รู้สึกว่าสิได้ประหยัดกินแล้วเด้อปลาหมึกก็ให้ปิ้งกินเทื่อละโตเด้ออย่าไปปิ้งเทื่อละหลายดิ
เทื่อละโตมันก็ยังไข่อยู่ได้ลูกย่านแต่ได้เครือได้ครึ่งโตน่ะติ
โอ้
มันสิเบิดไว
จ้ำแก้วปลาแดกหลายๆเอาแม่แก้ว <laughs> จ้ำแก้วปลาร้า
แก้วบองเพิ่นก็ยังหลายอยู่ตัวแก้วบองเพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยๆอยู่ FC ก็ส่งมาให้เรื่อยๆอยู่ลูก
กับอันเจ้าภาพผักกระเดานำเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าภาพสะเดาก็มาเพิ่นมาฮอดมื้อวานนี้
กับผักกระเดากับบักนาวพี่น้องค่ะนี่ล่ะนี่ล่ะน้ำใจเนาะแม่เนาะน้ำใจไม่เหือดหายเนาะค่ะก็ขอให้อยู่ซุ่มกินเย็น
จ้า
ให้มีอยู่มีกินเหลือซบเหลือปากเนาะแม่เนาะ
จ้าล้นซบล้นปากพอได้เหลืออยู่เหลือกินเหลือหันกับพอได้แบ่งปันทาน
แม่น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 เนาะเอาจังไดก็สู้ๆเนาะแม่เนาะ
จ้าสู้ต่อไป
อธิษฐานหาองค์ปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้เป็นเจ้าภาพเจ็ดตอนนี้ไปฮอดไซแล้วแม่มีเจ้าภาพเบิดคู่อย่างได้ข่าวว่า แต่ว่าบ่แล้วจักอย่าง
มีเจ้าภาพเบิดทุกอย่างอยู่ลูกมันหันบ่ทันแล้วเจ้าภาพเกตนี่เกตองค์ปู่นี่เพิ่นหลาย
ค่ะ
กับอะไรขีบหลังเพิ่น
เพราะว่าความยาวก็16เมตรพุ่นเด้
ความยาวก็16เมตรก็เฮาก็ได้คอนๆนี่ล่ะลูก
60%ซะไปเนาะ
จ้าคอนๆ
60%แล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมาต่อบุญผู้ละ727ก็มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ส่วนเจ้าภาพเศียรกลางนี่ส่วนเศียรประธานยังอยู่ลูก
เออจังใดก็โทรหาแม่ซี่เนาะค่ะ ผู้ใดอันนั้นก็เดี๋ยวแอดสิขึ้นเบอร์โทรแม่ซี่ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อโตใหญ่ๆเมืองเครื่องทั้งหน้าแอดมิน Pon Pharoi ล่ะขึ้นเหนือหมู่นั่นล่ะเบอร์โทรแม่ซี่พี่น้องค่ะ
จ้า
โทรมาติดต่อเล่ามาถามเล่าได้ว่าขาดเหลืออีหยังแน่เนาะคุณแม่ก็โทรมาโลดเด้อพี่น้องเด้อค่ะ โทรมาปรึกษาหารือเพิ่นก่อนก่อนจะเฮ็ดหยังก็โทรค่อยถ้าบ่ติดอีหลีก็ค่อยโทรหาแอด Pon Pharoi ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโทรมาหาคุณแม่เพิ่นก่อนปรึกษาหารือปัญหาต่างๆนานาเนาะ
โทรเป็นถึงเวลาเด้อคัน5 โมงไปอยู่บ่ต้องโทรเด้อคุณโยม
ค่ะ5 โมงแลงนะคะพี่น้องเด้อเพอคุณแม่เพิ่นก็สิเตรียมตัว
จ้า
ไหว้พระสวดมนต์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
กลางคืนนี่บ่ต้องโทรเลยโลดจ้า
ค่ะค่ะเอาจังไดก็ฝาก FC แฟนช่องไว้เนาะแม่เนาะค่ะเอาค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะแม่ค่ะค่ะ
จ้า สาธุสาธุขอให้เจริญเจริญเด้อเจริญในหน้าที่การงานเจริญในการเงินการทอง เจริญถึงทางโลกเจริญถึงทางธรรมเด้อคุณโยมสาธุ
สาธุ